หืม
ปลาทอดกรอบๆจ้า
กรอบมาก
กรอบๆ ปลาทอดกรอบๆ
สาม
ทานกับน้ำพริกมะขาม
สามถุงร้อยไป
สามถุงร้อย สั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้ มีวันนี้วันเดียว หมดแล้วหมดเลย เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาบางใบไม้
อ๋อ ปลาใบไม้ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะทุกคน ว่ากรอบไหม โอ้โห เขาทอดแบบสุดฝีมือ ใช้น้ำมันข้างเดียวเพื่อนๆดูสีสันเนื้อปลาเขาจะขาวเหลือง เห็นไหม เห็นไหม นี่ ชิมนะ อืม อื้อหือ น้ำพริกมะขาม อร่อยเลิศ เลิศเลิศเลิศ อื้อหือ ทอดเสร็จก็หมดแล้วมั้งเนี่ย ออเดอร์หมดแล้วมั้ง ชิมไปแล้วสองตัว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพริกตัว
อืม ไม่เอาแล้ว กินข้าวแล้ว
ไม่เยี่ยมไหวเยี่ยมกลางเยี่ยมลาเนี่ยผม ปิดไว้ในดี
อืม
มันไหวได้ผมลองแล้ว ผมเลยสั่งมา
อืม พอแล้วกินแค่นี้ เพราะว่า พรุ่งนี้จะ พรุ่งนี้จะปิดร้านเร็วแล้วจะออกไปซื้อ ซื้อนู่นซื้อนี่ โอเคนะคะทุกคนไปก่อนแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย ไม่มีสีไม่มีอะไรทั้งนั้น
เอาถุงถุงซิปไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว ถุงซิปถุงละสามถุงร้อยทุกคน บายบายนะ โอเค บาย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 